แต่นี่ไงคือบางทีเนี่ยเราต้องรู้จัก Strategy ใหญ่ ผมพูดตอนหลังผมพูดตลอดเวลาชีวิตคนเรานี่นะบางทีเนี่ย คุณแค่เปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างนะ ขอให้มันเป็น Strategic เป็นอะไรที่ตัดสินใจโผล่แล้วมันโอ้มันใช่เลย แล้วมันหลังจากนั้นเนี่ยมันคุณทำห่วยแตกยังไงเนี่ย คุณก็ยังดีมาก เพราะภาพใหญ่คุณไปละใช่ไหมภาพใหญ่คุณไปละ แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆพอผมปรับตัวแบบนั้นปุ๊บนี่นะ ผมก็ดีขึ้นเยอะ สมัยก่อนพยายามดิ้นรนต่อสู้เรารู้สึก หรือเหมือนนักธุรกิจไงนักธุรกิจอะชอบแข่งขันชอบต่อสู้ชอบนู่นชอบนี่รู้สึกชีวิตเนี่ย challenge แต่ตอนหลังๆนี่เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้บริษัทที่ไม่ต้องต่อสู้ใครอะกูกินอย่างเดียวแหละใช่ไหมง่ายๆแบบใช่ไหม นะเข้ามาสนามบินก็เก็บตังค์ไม่ต้องไปแข่งใคร สบายๆ อย่างเงี้ยชอบ เปลี่ยนไปหรือว่าในชีวิตคนก็เหมือนกันนะ ต้องหาตัวเองให้เจอว่าให้ตัวเองจะไปยังไงตัวเองจะทำอะไรแล้ว เรามี factor ในการแข่งขันไหม factor ในการแข่งเหมือนบริษัทเลยคนตัวคนเราเหมือนบริษัท ถ้าเรา มี factor มีอะไรที่ดีมากแต่เราไม่ได้ใช้ไม่มีประโยชน์เลยแต่ถ้าเรารู้ว่าไอ้ factor ในการแข่งขันของตรงนี้คือสมองใช่ไหม เนี่ยคุณก็ต้องใช้ตรงนี้แล้วมันประสบความสำเร็จ นะแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าคุณเปลี่ยนแนวคิดเลยนะเช่นผมบอกว่าตอนนี้เราเล่นหุ้นกันรายวันเลยหรือว่ารายเดือนรายปี แล้วคุณเปลี่ยนใหม่หมดบอกว่าไม่เอา ตอนนี้เปลี่ยนเลยนะ ทำแบบอาจารย์นี่แหละก็คือว่าซื้อมัน5ตัว7ตัว ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเอาเฉพาะตัวที่ดีนู่นนี่ คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็หุ้นนี่ไม่ต้องเล่นไม่มีการเล่นค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆหา position ว่าตัวไหนหรือบริษัทไหนที่มันจะดีต่อไปอีก3ปี5ปีอะไรก็ว่าไป แล้วก็ลงไปอย่างนั้นอ่ะลงไป หุ้นจะขึ้นจะลงจะไปสนใจไม่ต้องมองมันเพราะพอมองปุ๊บเนี่ย ยีนมันจะสั่ง ยีนมันจะสั่งแกรีบขายเลยแกรีบขาย แกรีบซื้อแกรีบซื้อมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมที่ผมพูดนี่ผมก็ไม่รู้จริงว่าเฮ้ย วิธีการอื่นเขาจะรวยกว่านี้ก็ได้ซึ่งผมก็เคยเจอนะ ที่แบบก็เล่นแบบเนี้ยเล่นเร็วเล่นนู่นนี่ กำไรก็เป็น10เท่าเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็รวยก็มี แต่ผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงนะผมก็เดาๆเอา ว่าเขาทำนู้นทำนี้ ใช่ไหมก็แล้วแต่ไงแล้วแต่คนนะว่าคุณจะไปยังไง ครับ